นิทานก่อนนอน ตอน ชายแปลกหน้ากับคนขายปาท่องโก๋ ในตลาดเมืองฉางอันมีพ่อค้าขายปาท่องโก๋คนหนึ่ง เขาเป็นพ่อค้าขายปาท่องโก๋ที่เลื่องชื่อที่สุดในเมือง ไม่ว่าใครที่มาเมืองนี้ก็มักจะแวะซื้อปาท่องโก๋ของเขาอยู่เสมอ แน่ละว่าเขาจะต้องมั่นใจฝีมือการทำปาท่องโก๋ของเขาพอสมควร มีอยู่วันหนึ่งขณะที่ลูกค้าเริ่มบางตา ไม่ค่อยจะมีใครแวะมาซื้อปาท่องโก๋แล้ว เขาก็จะจัดแจงทอดปาท่องโก๋อย่างประณีตบรรจง ก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งมายืนอยู่หน้าร้านปาท่องโก๋ จากนั้นเขาก็มองการทอดของคนขายแล้วส่ายหน้า เหมือนคนที่เห็นอะไรไม่ถูกไม่ควรสักอย่างนั่นเอง ไม่ทราบว่าพี่ชายท่านนี้มีธุระอะไรกับข้าหรือไม่ คนขายปาท่องโก๋ถามขึ้น เปลืองน้ำมัน ทอดปาท่องโก๋อย่างนี้เปลืองน้ำมันตายเลย ชายแปลกหน้ากล่าว เมื่อได้ยินคำของคนแปลกหน้า คนขายปาท่องโก๋ก็รู้สึกตกใจทันที เพราะคิดว่าชายแปลกหน้าคนนี้มีความรู้เรื่องการทอดปาท่องโก๋ เพราะการแต่งกายที่ภูมิฐาน และท่าทีที่ทรงภูมิจึงได้เชิญคนแปลกหน้าเข้ามาในร้านและเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี พี่ชายท่านนี้ได้โปรดชี้ทางให้กับข้าด้วย คนขายปาท่องโก๋กล่าว แต่ชายแปลกหน้าก็พูดเพียงแต่ว่า เปลืองน้ำมัน ทอดแบบนี้เปลืองน้ำมัน เมื่อได้ยินดังนั้น พ่อค้าปาท่องโก๋จึงเอาปาท่องโก๋ ขนมแปะก๊วย รวมถึงน้ำชาชั้นดีมาให้ดื่มกิน เมื่อชายแปลกหน้ากินดื่มเสร็จแล้วก็มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มมากขึ้น ทำให้คนขายปาท่องโก๋เริ่มคิดว่า ถึงเวลาแล้วที่เขาจะบอกเคล็ดลับทอดปาท่องโก๋ไม่ให้เปลืองน้ำมัน พี่ชาย ท่านบอกข้าได้หรือยังว่าทำอย่างไรจึงจะไม่เปลืองน้ำมัน คนขายปาท่องโก๋ถาม เมื่อได้ยินคนขายปาท่องโก๋ถาม ชายแปลกหน้าก็อมยิ้ม แล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ออกจะขบขันเล็กๆว่า ไม่ยากหรอก หากเจ้าจะไม่อยากเปลืองน้ำมันก็หันไปขายหมั่นโถวซาลาเปาก็สิ้นเรื่อง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราไม่อาจจะมองคนได้จากคำพูดและการกระทำ คนเขาย่อมจะเป็นเหยื่อของผู้มีปัญญา